หนึ่งเคล็ดลับค่ะที่มหาเศรษฐีทั่วโลกจำนวน 1% นะคะที่เป็น top 5 ของโลกใบนี้ทำงานโดยที่ไม่ได้เอาตัวเองไปผูกพันกับจำนวนเวลาบวกกับค่าแรงนะคะที่ได้รับจำนวนจำกัดจากผู้อื่น แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่นะคะมหาเศรษฐีทั่วโลกเขาทำเนี่ยเขาจะนึกถึงในเรื่องราวของประวัติชีวิตและผลงานของคุณค่าที่เขานำเสนอและแสดงออกมาจนประจักษ์และนั่นก็คือวิธีการให้โอกาสของพวกเขาได้เรียนรู้นะคะในการทำงานในองค์กรต่างๆในขณะที่เริ่มทำงานเมื่อเขาได้โอกาสจังหวะดีมาก่อตั้งนะคะธุรกิจส่วนตัวเขาก็เอาคุณสมบัติตรงนี้แหละนะคะมา เขาเรียกว่าขยับขยายในเรื่องราวของขยายความฝันและนำความสามารถดึงศักยภาพออกมาให้มากล้นเกินกว่าจำนวนเงินที่จะวัดมูลค่าได้ไม่ว่าใครก็ตามที่จะต้องการก้าวสู่ในการเปลี่ยนแปลงเป็นสนามพลังงานแม่เหล็กดึงดูดนะคะความโชคดีดึงดูดในเรื่องราวหน้าที่การงานและแน่นอนเมื่อดึงดูดความโชคดีดึงดูดในหน้าที่การงานสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ที่ติดตามมานั่นก็คือจำนวนเงินที่มหาศาลและอย่างน้อยที่สุดคุณจะเป็นบุคคลที่นะคะคนทั่วไปหรือนายจ้างผู้ที่อยู่ในองค์กรต่างๆต้องการตัวคุณแน่นอนค่ะใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาในเรื่องราวนะคะหน้าที่การงานนะคะที่มันไม่ smooth อยู่แล้วแล้วก็คุณลองขยายใจนะคะทำในสิ่งที่ความปรารถนาของคุณต้องการสร้างและโชว์ผลงานของคุณออกมาให้ประจักษ์ค่ะอย่าไปเกี่ยงเรื่องจำนวนที่คุณจะได้รับจากปัจจุบันแต่จงนะคะเหมือนกับว่ารับร้อยแสดงหมื่นก็ไม่เสียหายสำหรับคุณค่ะเพราะว่ามูลค่าที่คุณแสดงออกไปมันเกินมูลจำนวนเงินที่คุณได้รับแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะสิ่งที่คุณสร้างผลงานไว้เนี่ยมันจะกินใจนะคะกับผู้คนที่จ่ายเงินให้คุณและคนอื่นๆที่เขานะคะต้องการพลังงานดีๆจากคุณเนี่ยแล้วสุดท้ายในผลงานที่คุณแสดงออกไปเนี่ยมันจะอัปเกรดนะคะเพิ่มมูลค่าให้คุณภายหลังแน่นอนค่ะอย่ามัวนะคะเหนียมอายๆที่จะแสดงความสามารถให้เกินกับจำนวนคนที่ได้รับในปัจจุบันค่ะและจงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ทำงานเพื่อกินเงินเดือนอยู่หรือทำงานเพื่อรับเงินจำนวนเท่าไหร่อยู่แต่คุณกำลังสร้างประวัติชีวิตของคุณเพื่อรับสิ่งดีๆ